สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเรียนกันต่อนะครับ ในส่วนของ วิชาปรัชญาการเมือง <coughs> นะครับ ทีนี้เราต้องมารู้จักนะครับมาเคียวเวลลี่ กันเต็มๆในสัปดาห์นี้นะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงมาเคียวเวลลี่นะครับในแง่ของวรรณกรรมนะครับ ซึ่งแฝงไปด้วยแนวคิดทางปรัชญาการเมืองนะครับ แนวคิดทางปรัชญาการเมือง ตามมาด้วย ดังนั้นนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะพูดถึงเนื้อหาของมาเคียวเวลลี่กันอย่างเดียว นะครับผมโอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นะครับ สักครู่นะครับ จากรูปนะครับ มันเป็นรูปหน้าของมาเคียวเวลลี่นะครับ ซึ่งอยู่ในโบสถ์แห่งหนึ่งนะครับ ในเมืองฟลอเรนซ์นะครับ มาเคียวเวลลี่เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในเมืองฟลอเรนซ์นะครับ ถ้าเราจะจำกันได้นะครับ ในสัปดาห์ก่อน เราพูดถึงในเรื่องของ วรรณกรรมที่ชื่อว่า <coughs> แมนเดโกล่านะครับ ก็เหตุการณ์ก็เกิดในเมืองฟลอเรนซ์เช่นกัน นะครับ ในตัวละครตัวหนึ่งเนี่ย มาเคียวเวลลี่เนี่ยบอกว่าตัวเองเป็นคนที่อยู่ในนั้น นะครับ เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆนะครับ ดูประวัติคร่าวๆของมาเคียวเวลลี่กันก่อนนะครับ เราเรียกกันว่านิโคโลมาเคียเวลลี่นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษอย่างที่บอกก็คือนิโคโลมาเคียวเวลลี่นะครับ แต่ถ้าชื่อเต็มๆเขาเนี่ยในภาษาอิตาลีเนี่ยนิโคโลดิแบ นาโตเดมาเคียเวลลี่นะครับ เป็นชื่อทาง <coughs> ภาษาอิตาลีของเขานะครับเขาเกิดวันที่ 3 พฤษภาคมปี 1469 ณ เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี นะครับ บิดาของมาเคียวเวลลี่เองเนี่ยนะครับก็มีอาชีพเป็นทนายความนะครับเขามีความสนใจในเรื่องทางด้าน ศาสตร์ของทางฝั่งของมนุษยศาสตร์เหมือนกัน ส่วนมารดานะครับ ชื่อว่า บาโลโลเนียเพนนีนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยเริ่มที่จะศึกษาหรือเริ่มเรียนหนังสือเนี่ยเมื่ออายุ 7 ขวบนะครับ โดยศึกษาภาษาละตินเป็นพื้นฐานนะครับ แล้วก็ได้เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยฟลอเรนซ์นะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วผมพูดไปแล้วนะครับว่าภาษาละตินเนี่ยเป็นภาษาที่มีความสำคัญมาก ในยุโรปโบราณนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาษาของพวกนักปราชญ์หรือคนที่มีความรู้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ศึกษาในเรื่องของภาษาละตินเนี่ยจึงมีความสำคัญอย่างมาก นะครับ จากคราวที่แล้วผมพูดเอาไว้นะครับ ภาษาละตินเป็นภาษาเขาเรียกว่าเป็นภาษาที่ตายแล้วนะครับ คล้ายๆกับภาษาของ <coughs> ภาษาบาลีที่ใช้กับบ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นภาษาที่ตายเนี่ยมักจะนิยมไว้ใช้ จดบันทึกตำราเอกสารต่างๆ เพื่อกันความหมายเพี้ยน นะครับ มาเคียวเวลลี่เองเนี่ยเขาก็รับพอหลังจากที่โตแล้วเนี่ยเขาก็รับราชการในครั้งแรกนะครับ เมื่อปี 1498 นะครับ ในตำแหน่งเลขานุการฝ่ายการทูตแห่งมหาชนรัฐฟลอเรนซ์ นะครับ ก็คือเขารับตำแหน่งในฐานะทูตเนี่ยในช่วงที่ฟลอเรนซ์เนี่ยเป็นรัฐมหาชนแล้ว นะครับ รัฐมหาชนก็คือคงจะจำกันได้นะครับ รัฐมหาชนเนี่ยก็หมายถึงรัฐที่มีการปกครองโดย โดยมีประชาชนเนี่ยเป็นฐานหลักนะครับไม่ใช่อยู่ภายใต้ผู้ปกครองคนใดคนหนึ่ง นะครับ เมื่อเขาอายุได้19ปีเนี่ยนะครับแล้วก็เขาอยู่ในตำแหน่งนานถึง14ปีนะครับทำให้เขามีประสบการณ์ทั้ง ทางด้านการทูตทั้งภายในและภายนอกประเทศนะครับ ในกรณีนี้ในทางด้านการทูตเนี่ยนะครับในทางด้านการทูตเนี่ยมาเคียวลี่ถือว่าเป็นคนที่ช่ำชองมากเพราะว่าเขาอยู่ในการทูตนานถึง14ปีเขารู้ดีว่าในแต่ละรัฐเนี่ยมีความคิดอย่างไรนะครับมีความคิดอย่างไรในแต่ละรัฐที่มีเจ้าผู้ปกครองมีลักษณะเป็นอย่างไรรัฐแต่ละรัฐเนี่ย จะมีลักษณะเป็นอย่างไร ในการบริหารประเทศนะครับสิ่งเหล่านี้ ประสบการณ์เหล่านี้ได้หล่อหลอมให้มาเคียวลี่เนี่ยได้เขียนงานขึ้นมาเป็นงานสำคัญชิ้นหนึ่งที่เรากำลังจะได้เรียนกันต่อไป นะครับผม ทีนี้เรามาดูนะครับ โทษครับ ต่อกันดีกว่านะครับ ตัวเขาเองเนี่ยนะครับได้มีโอกาสเข้าพบปะกับซีซ่าบอร์เจียนะครับในปี 1502 นะครับซึ่งคนคนนี้นะครับเป็น ผู้นำรัฐคนสำคัญคนหนึ่งนะครับที่ขยายอาณาเขตดินแดนนะครับเข้ายึดดินแดนต่างๆของ ในส่วนของรัฐของสันตะปาปาหรือหมายถึงรัฐของศาสนาจักร นะครับซีซ่าบอร์เจียนะครับซีซ่าบอร์เจียเป็นใครนะครับถ้า ผมจำได้ว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เราพูดถึงมันมีซีรีส์อยู่ตัวหนึ่งชื่อซีซ่าบอร์เจียนะครับพูดถึง เจ้าของรัฐซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยซีซ่าบอร์เจียเนี่ยก็เป็นบุตรบุญธรรมของสันตะปาปาองค์หนึ่งเหมือนกัน นะครับคนนี้ก็มีอำนาจในการเข้ายึดดินแดนต่างๆนะครับรวมถึงเมืองฟลอเรนซ์ที่ มาเคียวลี่เนี่ยได้อาศัยอยู่นะครับทำให้ในปีคริสตศักราชที่ 1510 เนี่ยนะครับก็เกิดการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทางการเมืองนะครับทำให้ฟลอเรนซ์เนี่ยกลับมาอยู่ภายใต้การปกครองของตระกูลเมดิซีนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนหน้าที่มาเคียวลี่จะมาทำงานเนี่ยนะครับ เมืองฟลอเรนซ์เองก็อยู่ภายใต้การปกครองของ ตระกูลมาลอดของเมเดซีนะครับ ตระกูลนี้นะครับก็มีอำนาจอย่างกว้างขวางแต่พอซีซ่าบอร์เจียเนี่ยเขามายึดอำนาจนะครับก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ เข้ามาทำงานอยู่กับ กลุ่มของซีซ่าบอร์เจียนะครับ แต่ว่าภายหลังเองเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับทางการเมืองเนี่ยกลุ่มเมดิซีกลับมามีอำนาจเนี่ยเขาก็ปลดมาเคียวลี่ออกนะครับเพราะมาเคียวลี่เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนสำคัญของซีซ่าบอร์เจียที่ดำเนินการทางด้านการทูตต่างๆนะครับมาเคียวลี่ก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งนะครับตัวเขาเองก็เหมือนกับตกงานนะครับก็ถูกย้ายไปอยู่ ที่ชนบทก็คือ พร้อมกับบุตรภรรยาของเขานะครับก็คือถูกปลดออกจากงานนั่นแหละครับแล้วก็ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับณชานเมืองฟลอเรนซ์นะครับ เป็นปกตินะครับในเรื่องการเมืองนะครับถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของตนเองตั้งแต่แรกเนี่ยหรือเขามองเห็นว่าเป็นศัตรูเนี่ยเขาก็จะปลดออกทันทีนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยก็ได้พอหลังจากที่เขาเองเนี่ย นะครับ ตกงานไปอยู่ต่างจังหวัดเขาก็พยายามที่จะเขียนงานต่างๆขึ้นมานะครับงานสำคัญสำคัญเขาก็มีที่สำคัญสำคัญยังมีหลายฉบับอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันต่อไป นะครับผลงานที่สำคัญที่สุดที่เราจะได้เรียนกันนะครับก็คือในเรื่องของเจ้าผู้ปกครองนะครับ The Prince นะครับ The Prince นะครับ The Prince นะครับคือฉบับนี้นะครับ The Prince กล่องนี้ครับ The Prince นะครับอันนี้แปลโดยท่านศาสตราจารย์สมบัติจันทร์วงศ์นะครับ โดยปกติแล้วเขาใช้เรียนกันนะครับเราก็จะได้รู้จัก The Prince ในทางนี้นะครับ ผมก็ใช้ฉบับนี้เรียนมาดูข้างในเหลืองหมดเลยเป็นฝุ่นแล้วเนี่ยนะครับผมใช้เรียนมาตั้งแต่ป.โทนะครับผมอ่านตั้งแต่ป.โทแล้วนะครับแนะนำนะครับถ้านักศึกษาคนใดนะครับสนใจเรื่องมาเคียเวลลี่นะครับแนวคิดเขาเป็นแนวคิดค่อนข้างจะสมัยใหม่นะครับถ้าเทียบกับ หลายๆคนนะครับอย่างเช่นเพลโตอริสโตเติลเนี่ยนะครับเขาคิดอย่างอันนี้จะเป็นผู้แผ้วทางการศึกษาทางปรัชญาการเมืองสมัยใหม่ นะครับมาเคียเวลลี่เล่มนี้อ่านแล้วท่านจะได้รู้ว่าได้เข้าใจชีวิตหลายๆอย่างมีคนเอางานของมาเคียเวลลี่เนี่ยนะครับเอางานของมาเคียเวลลี่เนี่ยไปแปลนะครับไปแปลเป็นภาษา ตั้งหลายภาษานะครับแล้วก็รวมถึงในเรื่องของคนไทยเองเนี่ยก็มีการนำเอางานของมาเคียเวลลี่เนี่ย มาใช้เป็นศาสตร์ในการศึกษาผู้นำนะครับไม่ว่าเป็นทางด้านการบริหารธุรกิจนะครับการบริหารราชการนะครับมาเคียเวลลี่ก็เอามาใช้อยู่นะครับน่าสนใจอยู่นะครับ แล้วก็มีอีกเล่มหนึ่งนะครับอีกเล่มหนึ่งที่ผมอยากไหนๆอันนี้แล้วก็แนะนำให้ ถ้าอ่านเล่ม The Prince แล้วก็อยากจะรู้บริบทของมาเคียเวลลี่เป็นยังไงนะครับก็มีฉบับนี้ฉบับหนึ่ง นะครับ ฉบับนี้ฉบับหนึ่งนะครับก็ให้นักศึกษา ถ้าสนใจก็ไปหาอ่านเอาผมว่าหน้าห้องสมุดน่าจะมีนะครับน่าจะมีอยู่นะครับเขาก็มีอย่างเงี้ยครับมีบทมีภาพสีข้างในนะครับบทบ่งบอกถึงบริบทอย่างไรเขามีความคิดอย่างไรก็อยู่ในเล่มนี้นะครับแต่ว่าเล่มงานของเขาเองเนี่ยก็แนะนำให้อ่าน The Prince แล้วกันนะครับ นะครับเรากลับมาตรงนี้กันต่อนะครับ มาเคียวลี่เองเนี่ยก็ถึงแก่กรรมด้วยวัย58ปีนะครับจริงๆก็คือถึงแก่กรรมด้วยความเครียดนั่นแหละนะครับเพราะว่าตกงานนะครับเมื่อวันที่21มิถุนายนปีคศ1527นะครับแล้วก็เขามีการฝังศพเมื่อวันที่22มิถุนายนปี1527นะครับณซันตาโกเช่ฟลอเรนซ์นะครับก็อยู่ในชานเมืองของฟลอเรนซ์นั่นแหละนะครับ แต่จริงๆแล้วณวันนี้นะครับก็ยังไม่มีใครพบศพของมาเคียวลีอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่ามาเคียวลีเองเนี่ยนะครับ ก็คือจากไปอย่างสงบโดยไม่มีใครรู้นะครับ แต่เขาก็มีอนุสาวรีย์ที่ทำเหมือนหลุมศพเอาไว้ครับเหมือนที่ตั้งหลุมศพไว้ก็คือณมหาวิหารเซนตาครอนะครับเซนตาคอเช่นะครับผมอาจจะอ่านเสียงผิดนะครับผมไม่ค่อยถนัดในภาษาละตินหรือภาษาอิตาลีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มันมีคำจารึกอยู่ที่หลุมศพนะครับมีคำจารึกอยู่ที่หลุมศพนะครับ นี่ผมก็อ่านไม่ออกลองอ่านตามเองแล้วนะครับแต่ในภาษาอังกฤษคือ no places in surface of so great a man นะครับ no place นะครับก็คือ เขาบอกว่า นามอันยิ่งใหญ่นี้หาคำบรรยายเปรียบเทียบได้อันนี้เป็นคำแปล นะครับเป็นคำแปลอันนี้ผมก็อ้างไปในนั้นนะครับ อ้างของ My Uncle เข้าไปนะครับอันนี้ก็คือสภาพของ อย่าเรียกว่าหลุมศพเลยก็คือเป็น ลักษณะของ สถานที่เอาไว้เป็นอนุสาวรีย์ที่ระลึกถึง นะครับระลึกถึงเพราะว่าเขาไม่สามารถหาศพที่แท้จริงได้แต่โดยปกติแล้วคน ดังๆของอิตาลีเนี่ยนะครับในเมืองฟลอเรนซ์เนี่ยเขาก็จะให้มีแบบนี้อยู่ในมหาวิหารต่างๆนะครับอยู่ในมหาวิหารต่างๆนะครับ ถือว่าไมเคิลลี่เป็นคนสำคัญคนหนึ่งในยุคก็ว่าได้นะครับ อันนี้ก็มีช่างเป็นนักเขียนนะครับคาดว่าในยุคประมาณศตวรรษที่18นะครับศตวรรษที่18นะครับหลังมาเคียวลี่เสียชีวิตแล้วเนี่ยก็เป็นนักเขียนคนผมจำชื่อไม่ได้นะครับก็ได้เขียนภาพนี้ออกมานะครับภาพนี้ก็คือเป็นภาพที่บรรยายถึงแนวคิดของมาเคียวลี่ทั้งหมด นะครับแนวคิดของมาเคียวลี่ทั้งหมดนะครับเป็นรูปหน้าของมาเคียวลี่นี่แหละนะครับแต่ได้แปลงเป็น ในส่วนของแนวคิดของมาเคียวลี่ทั้งหมดก็จะมีหลายๆอย่างนี้เช่น จิ้งจอกกับสิงโต นะครับจะก็อยู่ในนี้นะครับรวมถึง Fortuna Virtue นะครับอันนี้เป็นคำที่สำคัญที่อยู่ ในตัวบทของหนังสือมาเคียวลี่นะครับ Fortuna Virtue อันนี้อะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ละลองดูคร่าวๆนะครับประมาณนี้ นะครับ อันนี้เป็นผลงานของมาเคียวลี่นะครับที่เอามาแปลออกมานะครับมาเคียวลี่เองเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่านอกจากเป็นนักปรัชญาการเมืองแล้วเขายังเป็นนักเขียนบทละครด้วยนะครับละครเรื่องแมนเดโกล่านี่ก็เป็นเรื่องดังนะครับที่แฝงไปด้วยแนวคิดของปรัชญาการเมือง ที่อยู่ในเล่มของ The Prince เนี่ยแหละนะครับผมถึงให้สัปดาห์ที่แล้วผมถึงให้ฟังผมเล่านิยายแล้วก็ให้ลองเขียนออกมาว่าแนวคิดมันจะตรงกับสิ่งที่คุณคิดไหมนะครับเนี่ยนะครับมีผลงานอื่นๆเช่น The Art of War นะครับเนื่องจากท่านมาเคียวลี่ท่านนี้ท่านเป็น คนสำคัญของการทูตอยู่นะครับผลงานท่านก็เขียนเยอะแยะนะครับอันนี้ก็เป็น The Prince เหมือนกัน นะครับ รวมถึงอีกเรื่องนึงที่อีกผลงานชิ้นหนึ่งที่สำคัญก็คือ The Republic นะครับหรือมหาชนรัฐนั่นแหละนะครับมาเคียเวลลี่ก็ได้เขียนเอาไว้เหมือนกันนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับในเรื่องของ Republic เนี่ยของมาเคียเวลลี่ก็ยังไม่มีคนแปลเหมือนกันนะครับรวมถึง แนวคิดของมาเคียเวลลี่เองก็ทำให้ตัวบทกฎหมาย ระหว่างประเทศเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วย นะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับอย่างที่เห็น นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนนะครับก่อนที่จะมาเข้าเรื่องของมาเคียเวลลี่กัน นะครับ มีอยู่คำหนึ่งเขาเรียกว่าคำแรกก็คือ Machiavellian นะครับ Machiavellian นะครับลองเดาดูครับว่ามันหมายความว่าอะไร นะครับ Machiavellian เองเนี่ยก็หมายถึงกลุ่มคนที่มีแนวคิดนะครับแบบมาเคียเวลลี่นะครับมีนิสัยความคิดแบบมาเคียเวลลี่ก็คือตาม The Prince เนี่ยแหละครับตาม The Prince เนี่ยแหละครับว่าจะมีนิสัยอย่างไร นะครับอันนี้ผมขอยังไม่ spoil เดี๋ยวเราลองเรียนกันไปนะครับว่าคุณคิดว่าคนที่คุณรู้จักเป็น Machiavellian หรือไม่อย่างไร นะครับอันนี้เป็นคำว่า Machiavellian นะครับอีกอันนึงก็คือ realism นะครับหลายๆท่านคงจะเรียนเกี่ยวกับคำนี้มาแล้วนะครับแต่บางท่านไม่ได้เรียนก็ผมจะพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับ realism เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าถ้าแปลเป็นไทยเขาเรียกว่าสัจจนิยม นะครับก็คือแนวคิดเนี่ยจะพูดถึงในลักษณะของความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งความเป็นจริงดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดร้ายนะครับไม่ค่อยจะเป็นผลทางด้านความสุขเท่าไหร่นะ เช่นในลักษณะบอกว่ามนุษย์เป็นผู้เห็นแก่ตัว นะครับมนุษย์ส่วนใหญ่เป็นผู้เห็นแก่ตัวมีนิสัยค่อนข้างโหดร้ายทารุณ นะครับไม่ค่อยมีเมตตา นะครับมักจะเอาเปรียบคนอื่นอยู่เสมอๆนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นลักษณะของ realism นะครับมันจะมีอีกคำหนึ่งที่ตรงกันข้ามกันก็คือ imaginalism นะครับหรือ idealism นะครับกลุ่มคนพวกนี้นะครับกลุ่ม idealism เนี่ยก็จะมองว่า มนุษย์เราควรจะเป็นคนที่ดียังไงทำตัวอย่างไรถึงจะเป็นคนที่ดีมนุษย์เราล้วนแต่เป็นคนดีมาตั้งแต่กำเนิด อันนี้จะเป็นกลุ่มของ idealism นะครับมันจะกลับด้านกันเลย นะครับส่วนอีกคำหนึ่ง virtue นะครับ virtue V I R T U virtue นะครับ virtue นะครับ virtue เนี่ยนะครับก็เป็นในลักษณะของคำว่าคำนี้ถ้าถูกแปลเป็นไทย นะครับมันจะแปลว่านะครับคุณธรรม นะครับแต่คุณธรรมในความหมายอันเนี้ยมันจะไม่ใช่คุณธรรม ที่เหมือนกับคุณธรรมทางด้านศีลธรรมเท่าไหร่นัก นะครับแต่เขาเรียกว่าเป็นคุณธรรมความสามารถ นะครับซึ่งในหนังสือ The Prince เนี่ยนะครับในหนังสือ The Prince เนี่ยก็จะพูดถึงคุณธรรมในเชิงของ virtue เป็นใหญ่ นะครับเป็นคุณธรรมที่ เน้นเรื่องความสามารถ เป็นหลัก นะครับเน้นเรื่องความสามารถเป็นหลักนั่นเอง นะครับ ทีนี้เรามารู้จัก คนที่กล่าวถึงหนังสือ The Prince กันดีกว่านะครับเราเข้าถึง The Prince กันดีกว่านะครับ ไอ้คำทั้งหมดเนี่ยผมเอามาจากด้านหลังหนังสือฉบับนี้นะครับที่อาจารย์สมบัติจันทรวงศ์แปลไว้นะครับฟรานซิสเบคอนนะครับฟรานซิสเบคอนก็เป็นนักปรัชญาคนหนึ่งเหมือนกันนะครับได้กล่าวไว้ว่าเราเป็นหนี้ มาเคียวเวลลี่และคนอื่นๆเป็นอย่างมากที่เขียนถึงสิ่งที่มนุษย์กระทำนะครับไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาควรกระทำนะครับเห็นไหมครับอันนี้มันจะเป็น realism ละสิ่งที่มนุษย์กระทำไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาควรกระทำนะครับเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะประสานความฉลาดของอสรพิษ เข้ากับความไร้เดียงสาของนกพิราบ นะครับเอาแฝงนัยยะนะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาความฉลาดของอสรพิษ เข้ากับความไร้เดียงสาของนกพิราบ นะครับเว้นแต่มนุษย์จะรู้ถึงลักษณะทั้งปวงของอสรพิษอย่างถ่องแท้ นะครับความซื่อสัตย์นั้นไม่อาจจะทำสิ่งที่ดีต่อคนชั่วร้ายได้เลย หากปราศจากความรู้เรื่องความชั่ว นะครับหนังสือเล่มนี้ก็พูดไว้ประมาณนี้นะครับกล่าวไว้ประมาณนี้ นะครับผม ต่อมานะครับจังจากรุโซ นะครับชังชาร์ลุโซนะครับชังชาร์ลุโซเนี่ยนะครับ ก็ได้กล่าวถึงมาเคียวเวลลี่ไว้เหมือนกัน นะครับชังชาร์ลุโซเนี่ยนะครับก็ได้กล่าวว่าโดยการเสแสร้งว่าได้ให้บทเรียนแก่กษัตริย์ แต่เขาเนี่ยหมายถึงมาเคียวเวลลี่เนี่ยได้ให้บทเรียนยิ่งใหญ่แก่ประชาชน เจ้าผู้ปกครองคือตำราของผู้นิยม แห่งมหาชนรัฐ นะครับ ชังชาร์ลุโซเองก็ได้อ่านงานของมาเคียวเวลลี่นะครับแล้วก็ได้วิจารณ์ว่างานของมาเคียวเวลลี่เนี่ยนะครับชอบพูดว่าเขาเป็นคนเขียนหนังสือฉบับเนี้ยเพื่อเป็นให้เป็นบทเรียนแก่กษัตริย์แต่จริงแล้วเนี่ยบทเรียนฉบับเนี้ยเมื่อถึงมือประชาชนก็จะได้ทราบว่า เจ้าผู้ปกครองเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรมีนิสัยอย่างไรจึงได้เข้าใจความเป็นเจ้าผู้ปกครองนั้น นะครับ อีกคนนึงนะครับที่พูดถึง มาเคียวเวลลี่นะครับเขาบอกว่าเบเนโตมุสโสลินี นะครับเบเนโตมุสโสลินีเป็นใคร นะครับหลายๆท่านก็คงจะรู้จักแล้วนะครับรู้จักกันไหม นะครับเขาเป็นคนสำคัญมากคนหนึ่งนะครับในช่วง สงครามโลกครั้งที่2นะครับสำคัญอย่างไรนะครับลองไปหาประวัติดูอันนี้ผมก็ไม่ขอพูดถึงดีกว่านะครับแต่เขาเป็นหนึ่งในผู้นำคนสำคัญในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับใครที่ตอบได้นี่ค่อนข้างจะมี skill ทางประวัติศาสตร์พอสมควรนะครับถือว่าเยี่ยมนะครับ มีคำถามว่า โดยระยะเวลาที่ห่างกันถึง4ศตวรรษ นะครับถึง4ศตวรรษถึงเกือบ400ปีนะครับจะมีอะไร อีกที่จะมีชีวิตชีวาในเจ้าผู้ปกครอง จะมีอะไรอีกที่จะมีชีวิตชีวายิ่งกว่าเจ้าผู้ปกครองเขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะครับมันแต่งมาเกือบ400ปีแล้วแต่ผ่านมา400ปีมันก็ยังดูเหมือนมันยังดูเหมือนยังมีชีวิตไม่ได้ตายไป นะครับ คำสอนของมาเคียเวลลี่ยังมีประโยชน์ต่อผู้นำรัฐสมัยปัจจุบันบ้างหรือไม่ นะครับเขาได้กล่าวไว้นะครับคุณค่าของระบบการเมืองในเจ้าผู้ปกครองจำกัดอยู่เฉพาะยุคสมัยที่หนังสือเล่มนี้ได้เขียนขึ้น หรือมันเป็นเรื่องสากลร่วมสมัย เนี่ยเขากล่าวไว้ประมาณนี้นะครับมันพูดถึงในเรื่องของยุคสมัยของหนังสือเล่มนี้นะครับข้าพเจ้ายืนยันว่าทุกวันนี้หลักการของมาเคียเวลลี่มีชีวิตชีวายิ่งกว่า4ศตวรรษที่แล้วเสียอีก นะครับแม้ว่าภายนอกกายของชีวิตเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากแต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างที่ลึกซึ้งอย่างไรในส่วนของจิตใจปัจเจกชนและประชาชน นะครับ เขาก็บอกชัดเจนนะครับว่านิสัยมนุษย์เนี่ยนะครับมันไม่เปลี่ยนแปลงไปหรอก นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเคียเวลลี่ได้เขียนถึงมนุษย์ปัจจุชนหรือปัจเจกชนหรือประชาชนทั่วไปเป็นอย่างไรนะครับ หนังสือฉบับนี้ก็สามารถทำให้ผู้นำเนี่ยเข้าใจประชาชนได้มากถึง เช่นนั้นนะครับอันนี้บอกตรงกันข้ามกับ จังชาครูโซเลยนะครับแต่อย่าลืมว่าเขาตอนนี้เขาดำรงตำแหน่งเป็นอะไรนะครับตอนที่เขาอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับเขาก็มองเห็นประโยชน์ของหนังสือ The Prince เป็นอย่างนั้น นะครับแล้วยิ่งเบเนโต มุสโสลินีเองเนี่ยเป็นชาวอิตาลีแล้วเนี่ยเขาอ่านต้นฉบับเลยด้วยซ้ำนะครับอย่างที่เราอ่านกันเนี่ยในฉบับนี้นะครับอาจารย์สมบัติแกบอกผมเองบอกว่านะครับแกแปลจากภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งนะครับไม่ได้แปลจากภาษาอิตาลีนะครับดังนั้นเองเนี่ยนะครับความลึกซึ้งในการอ่านของ อ่าน The Prince ของเบเนโตเนี่ยน่าจะลึกซึ้งกว่าคนที่ถูกแปลมาหลายหลายทอดนั่นเอง นะครับ คนหนึ่ง นะครับคนนี้ก็เป็นหนึ่งคนสำคัญในยุคเดียวกันกับเบนโตมุสโสลินีนะครับก็คือฮิตเลอร์นะครับผมว่าฮิตเลอร์ทุกคนคงต้องรู้จักแหละนะครับเพราะว่าเราอยู่ในบริบทของ เราอยู่ในบริบทของคนที่รับความรู้จากทางฝั่งตะวันตกหรืออเมริกามาเยอะนะครับแล้วอเมริกาเนี่ยก็จะเกลียดฮิตเลอร์มากๆนะครับในช่วงที่เกิดสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยอเมริกาก็จะสร้างแนวคิดให้ประชาชนเชื่อว่าฮิตเลอร์เนี่ยเป็นคนที่เลวร้ายที่สุดในโลกนะครับจนกระทั่งเขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยก็ยังถูกสร้างอยู่นะครับเป็นหนังต่างๆนะครับ ทีนี้ฮิตเลอร์เนี่ยนะครับเขาก็เก็บหนังสือมาเคียเวลลี่เนี่ยไว้ข้างเตียงเสมอๆเพื่อที่เขาได้อ่านบ่อยๆนะครับโดยเชื่อกันว่ามีคนเขาเชื่อกันว่า เขาประสบหายนะในบั้นปลายเพราะการตีคำสอนบางอย่างของมาเคียเวลลี่ผิดพลาด นะครับก็มีคนเชื่อไปแบบนั้น นะครับแต่ถ้าเราไปไล่ประวัติศาสตร์กันจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดความผิดพลาดทางด้านสงครามมากกว่านะครับที่เขาพ่ายแพ้ไป นะครับ รวมถึงนะครับเรามีการจัดอันดับนะครับความสำคัญของบุคคลที่ทรงอิทธิพลนะครับมากที่สุดในโลกเนี่ยนะครับตั้งของมนุษย์นะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งตรงนี้ได้นับรวมเอาศาสดาของศาสนาไว้ด้วยเช่นศาสดามูฮัมหมัดของศาสนาอิสลามนะครับพระเยซูคริสต์ของศาสนาคริสต์พระพุทธเจ้าของศาสนาพุทธนะครับรวมถึงนักวิทยาศาสตร์เก่งๆนะครับโรเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับหรือเพลโตหรือกวีอย่างโฮเมอร์เนี่ยมาเคียเวลลี่ก็ยังถูกจัดอันดับอยู่ในอันดับติด ติด1ใน100นะครับก็คืออันดับที่88นะครับจาก100นะครับ โดยในการรวบรวมเนี้ยนะครับรวบรวมชื่อหนังสือที่มีชื่อว่ามีอิทธิพลต่อโลกนะครับและก็เป็นหนังสือที่ทรงพลังที่ทำให้โลก เคลื่อนไหวเนี่ยนะครับ The Prince เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนังสือที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดนะครับในช่วงระยะเวลา400 ปีที่ผ่านมานะครับไม่ว่าอิทธิพลในด้านของหนังสือเนี่ยจะส่งผลดีหรือผลร้ายนะครับต่อโลกก็ตามนะครับอย่างที่ผมพูดไปในก่อนหน้านี้ก็คือเบเนโต มุสโสลินีหรือว่า ในส่วนของ ฮิตเลอร์เองก็ตามนะครับแล้วถามว่าบ้านเรามีใครอ่านเล่มนี้ไหม นะครับได้มีคนกล่าวถึงหนังสือฉบับนี้ไว้2คน นะครับ เท่าที่ผมได้ยินมานะ เป็นคนสำคัญของประเทศนะครับคนแรกก็คือทักษิณชินวัตร นะครับทักษิณชินวัตรเนี่ยได้ออกสื่ออยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ได้เอาตัวอย่างมาให้ดูเนาะ พูดถึงว่า เขาบอกว่าผู้ปกครองที่ดีควรเป็นทั้ง นะครับควรเป็นทั้ง ราชสีห์และสุนัขจิ้งจอก นะครับก็อยู่ในหนังสือฉบับนี้เหมือนกัน นะครับอีกท่านหนึ่งก็ได้พูดถึงเหมือนกัน นะครับท่านนี้เนี่ยก็คือคนที่รัฐประหารท่านทักษิณชินวัตร นะครับก็คือ พลเอกสนธิบุญญากลินนะครับ ก็ได้ออกในสื่อเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าเขาก็พูดคร่าวๆว่า ถ้าเขาได้เรียนหรืออ่าน The Prince มาก่อนนะครับเขาจะไม่ทำรัฐประหารแบบนั้น ทำแบบไหนเขาไม่ได้บอกต่อนะครับ เขาบอกเขาจะไม่ทำรัฐประหารแบบนั้น นะครับผมเชื่อว่าในความคิดผมนะครับผมเชื่อว่าเขาทำผิดกฎบางอย่างในนี้นะครับเช่น นะครับ ตอนที่เขารัฐประหารแล้วเขาดันโยนเอาตำแหน่งที่มีความสำคัญให้กับคนอื่นมาเป็นแทนเช่นท่านสุรยุทธ์จุลานนท์มาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนที่เขาจะเป็นเอง นะครับอันนี้ผมเชื่อในกรณีนี้อย่างหนึ่ง นะครับอันนี้ผมเดาเองเนาะ นะครับเราถ้าคนเรียนประวัติศาสตร์การเมืองไทยคงรู้แล้วเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่อง The Prince กันต่อเลยดีกว่านะครับ The Prince นะครับ The Prince หรือแปลเป็นไทยว่าเจ้าผู้ปกครองนั่นเองนะครับ หนังสือ The Prince นะครับหนังสือ The Prince เนี่ยมันมีทั้งหมด26บท นะครับ26บทนะครับให้ดูในนี้เลย จะได้เข้าใจกันนะครับหนังสือ The Prince มีทั้งหมด26บทนะครับรวมถึงแมนเดโกล่าเองก็เป็นถ้าอยู่ในหนังสือของอาจารย์สมบัติจันทรวงศ์เนี่ยนะครับแมนเดโกล่าเองก็อยู่ในตอนท้ายของเรื่องด้วยนะครับจะเป็นฉบับเต็มเราไปอ่านแล้วก็น่าจะได้ประโยชน์กว่าที่ผมเล่านะเพราะค่อนข้างจะยาวอยู่เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวประมาณกี่หน้า ก็เยอะอะประมาณนี้ครับนี่ขนาดเรื่องย่อนะก็ยังหนาประมาณนี้เลยนะครับถ้าเรื่องเต็มก็น่าจะยาวกว่านี้ นะครับ ทีนี้เนี่ย หนังสือ The Prince เนี่ยมีทั้งหมด26บท นะครับ26บท อ๋อเห็นไหม26บทนะครับ26บท นะครับ 26 บท ดูสารบัญ26 บท นะครับมีอยู่26 บทนะครับแบ่งออกเป็น4ส่วนนะครับ The Prince เนี่ยถูกคนเขียนหรือนิโคโล มาเคียเวลลีเนี่ยเขาแบ่ง The Prince เนี่ยออกเป็น4ส่วนนะครับโดยบทที่1ถึง11เนี่ยจะพูดถึงว่าด้วยประเภทของรัฐต่างๆนะครับว่ารัฐเหล่านี้ นะครับเป็นประเภทใดนะครับบทที่12ถึง14นะครับจะว่าด้วยการใช้กำลังของตนเขาไม่ได้แบ่งบทเท่าๆกันนะครับเขาแบ่งเป็นส่วนๆก็จริงนะครับแต่แต่ละบทก็ไม่เท่ากันและแต่ละบทเองเนี่ยจะสั้นยาวก็ไม่เท่ากันอีกนะครับ ส่วนในบทที่15ถึง23เนี่ยว่าด้วยการครองรัฐ นะครับซึ่งบทนี้สำคัญที่สุดนะครับเพราะมักจะพูดถึงในเรื่องของความเป็นผู้นำนะครับความเป็นผู้นำของ คนต่างๆนะครับว่าผู้นำที่ดีควรเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ผู้นำเนี่ยควรจะปฏิบัติตนอย่างไรนะครับรวมถึงบทที่24ถึงบทที่26เนี่ยซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของโชคชะตาและคุณธรรม นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าคำสอนเหล่านี้นะครับจะไม่เป็นอุดมคตินะครับและยังขัดกับหลักของศีลธรรมทางศาสนาบางส่วนด้วยเช่น ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่างสปอยคร่าวๆเช่นศาสนาเราบอกว่า ศีลห้านะครับข้อหนึ่ง อันหนึ่งก็คือห้ามพูดโกหก นะครับห้ามพูดโกหก นะครับแต่ The Prince บอกว่า คุณห้ามพูดความจริง เป็นต้น นะครับเป็นต้นนะครับพูดความจริงว่ามันเป็นผลร้าย เป็นต้นนะครับเหล่านี้ก็ The Prince นี่ก็ได้พูดไว้ในนี้เหมือนกัน นะครับ แต่โดยหลักสำคัญถึงแม้เขาจะขัดกับหลักศาสนาก็ตาม นะครับแต่หลักสำคัญอย่างหนึ่งคือหลักจรรยาบรรณของเจ้าผู้ปกครองที่ต้องทำรงไว้ นะครับซึ่งเสถียรภาพและความมั่นคงของรัฐอันนี้เป็นจุดสำคัญที่สุดที่มาเคียเวลลีต้องการที่จะชี้ให้เห็น นะครับที่ต้องการที่จะชี้ให้เห็นอย่างชัดเจน นะครับ The Prince นะครับ The Prince เนี่ยนะครับ <coughs> ถูกเขียนมาขึ้นเพื่อประโยชน์อันใด นะครับ The Prince ฉบับนี้ถูกเขียนขึ้นมาเพื่ออะไร นะครับเขาคงไม่ได้เขียนมาเพื่อสอนให้กับคนนู้นคนนี้เป็นอะไรอะเป็นกุศลเป็นบุญอะไรคงไม่ใช่นะครับเขาเขียนขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของตน เพื่อประโยชน์ของตนหรือเพื่อประโยชน์ของเขาเองนี่แหละนะครับเพราะเขาต้องการที่จะไปของานทำนะครับซึ่ง ในช่วงนั้นเนี่ยตระกูลเมเดซีที่เขาไล่เขาออกจากงานเนี่ยนะครับ เขาเองเนี่ยเขาก็อยากจะกลับไปทำงาน นะครับเขาก็เลยได้เขียนหนังสือฉบับนี้ ซึ่งหนังสือฉบับ The Prince เนี่ยก็เขียนมาจากประสบการณ์ นะครับจากการที่เขาทำงานและจากการที่เขาได้ศึกษาอ่านมานะครับไม่ว่าจากนักปรัชญาก่อนหน้านักคิดต่างๆนะครับมาเคียวลี่เนี่ยเขาก็หวังว่า คนอ่านในหนังสือเขาเนี่ยจะเห็นเขาว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถและจ้างเขาทำงาน นะครับมาเคียวลี่บอกว่า เพื่อจะได้รู้จักธรรมชาติของประชาชนเป็นอย่างดีผู้นั้นต้องเป็นผู้ปกครอง และเพื่อที่จะได้รู้จักธรรมชาติของเหล่าผู้ปกครองได้ดีผู้นั้นจะต้องเป็นประชาชน นะครับนั่นก็หมายถึงว่า นะครับนั่นก็หมายถึงว่ามาคิวรีเองเนี่ยก็ กล่าวไว้ว่านะครับ กล่าวไว้ว่า สิ่งเหล่านี้จะถูกบรรจุอยู่ในหนังสือ The Prince นะครับหนังสือ The Prince แย่จังเสียงดังมากเลย โอเคนะครับเราต่อกันเลยดีกว่า นะครับ
สวัสดีครับ